สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้ครูตาลมาในเรื่อง Rocks and Minerals ก็คือเรื่องหินและแร่ค่ะ ถ้าพูดถึงหินและแร่เนี่ย เด็กๆก็อาจจะนึกถึงหินที่อยู่ตามพื้น ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไร แต่จริงๆแล้วหินและแร่เนี่ยมีประโยชน์มากกว่านั้น ครูตาลยกตัวอย่างประโยชน์ของมัน เช่น การสร้างบ้าน สิ่งก่อสร้างวัตถุโบราณ สายไฟฟ้าแรงสูง โทรศัพท์มือถือ เครื่องประดับพวกทองหรือเพชรนิลจินดา ซึ่งต้องได้มาจากการถลุงแร่นะคะ อันนี้คือเหมืองแร่นะคะ ทีนี้เด็กๆพอทราบประโยชน์ของมันแล้วเนี่ย ทีเรามาศึกษากันดีกว่าว่าหินและแร่เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร คราวนี้มาถึงกิจกรรมทายภาพต่อไปนี้ว่าเป็นหินหรือว่าเป็นแร่ภาพนี้คือแร่นะคะ เรียกว่าแร่ควอตซ์หรือเขี้ยวหนุมาน ภาพนี้เรียกว่าแร่อเมทิสต์ ภาพนี้คือหินค่ะ เป็นประเภทหินทราย รูปนี้ค่อนข้างจะยากสักหน่อย ใครทายถูกเก่งมากๆเลย จริงๆแล้วอันนี้ก็คือหินและแร่ที่อยู่ด้วยกันค่ะ วันนี้ครูตาลก็จะมีเรื่องของหินและแร่เนี่ยมาทั้งหมดสามประเด็น ประเด็นแรกก็คือหินและแร่แตกต่างกันอย่างไร ประเด็นที่สองกระบวนการเกิดหิน และประเด็นที่สามวัฏจักรของหินค่ะ หินหรือ rock คือของแข็งที่เกิดจากการรวมตัวกันของแร่ชนิดเดียวกัน หรือแร่หลายชนิดมาเกาะรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ หินมีหลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับกระบวนการเกิดหินค่ะ ส่วนแร่หรือ minerals คือสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากกระบวนการตกผลึกของสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส ของเหลว หรือของแข็งที่มีโครงสร้างไม่เป็นระเบียบ เกิดการจัดเรียงตัวของอนุภาคใหม่ ให้เป็นผลึกของแข็งที่มีโครงสร้างที่เป็นระเบียบมากขึ้น มีรูปทรงทางเรขาคณิตที่แน่นอน มีสมบัติเฉพาะตัวค่ะ หินจะถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทตามลักษณะการเกิด ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าหินอัคนี ประเภทที่สองหินชั้นหรือหินตะกอน และประเภทที่สามหินแปร หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวลงและแข็งตัวของหินที่หลอมเหลว หินอัคนีจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าหินอัคนีพุ เกิดจากการที่ลาวาเย็นตัวนอกเปลือกโลก ยกตัวอย่างเช่น หินบะซอลต์ หินไรโอไลต์ และหินแอนดีไซต์ หินอัคนีประเภทที่สองเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน เกิดจากการที่แมกมาเย็นตัวใต้เปลือกโลก ยกตัวอย่างเช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกรมโบ มาถึงหินประเภทที่สองก็คือหินชั้นหรือหินตะกอนนะคะ หินชั้นหรือหินตะกอนเกิดจากการทับถมกันของตะกอน เศษหิน แร่ ดิน กรวด หรือทราย เป็นเวลาหลายล้านปีนะคะ ถึงจะเกิดเป็นหินชั้นหรือหินตะกอนค่ะ หินชั้นหรือหินตะกอนจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าหินเนื้อประสาน หินเนื้อประสานนี้เนื้อภายในจะละเอียดมาก ไม่สามารถจำแนกองค์ประกอบได้ ยกตัวอย่างเช่น หินปูน ถ่านหิน และประเภทที่สองเรียกว่าหินเนื้อผสม ก็คือจะตรงข้ามกับเนื้อประสานนะคะ คือเนื้อภายในเนี่ยไม่ละเอียด สามารถจำแนกเป็นองค์ประกอบได้ เช่น หินดินดาน หินกรวดมน เป็นต้นค่ะ ซึ่งเราจะสามารถพบซากดึกดำบรรพ์ได้ในหินชั้นหรือหินตะกอน และหินประเภทสุดท้ายก็คือหินแปร หินแปรเกิดจากการแปรสภาพ มีผลจากความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาเคมี ส่งผลให้โครงสร้างของหินเปลี่ยนไป หินแปรก็จะแบ่งได้เป็นอีกสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือหินแปรสภาพแบบ Regional Metamorphism เกิดจากการแปรสภาพมีผลจากความร้อน ความดันที่สูงมาก ก่อให้เกิดแร่และผลึกใหม่ เช่น หินไนส์ หินชนวน และหินแปรประเภทที่สองก็คือหินแปรสภาพแบบ Contact Metamorphism เกิดจากการแปรสภาพที่มีผลจากความร้อน ปฏิกิริยาเคมีที่ไม่มาก ทำให้เกิดแร่ใหม่บางส่วน เช่นหินอ่อนค่ะ ภาระงานที่ สิบห้า ให้นักเรียนจดสรุปเรื่องหินและแร่ในสองสไลด์ถัดไป ลงในสมุด อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ครูตาลดูด้วยนะคะ วัฏจักรของหินหรือ Rock Cycle เป็นการเปลี่ยนแปลงของหินสามชนิด คือหินอัคนี หินชั้นหรือหินตะกอน และหินแปร จากหินชนิดหนึ่งไปเป็นหินอีกชนิดหนึ่ง หรืออาจเปลี่ยนกลับไปเป็นหินชนิดเดิมอีกก็ได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความดัน การผุพัง และการกัดกร่อนของแร่ธาตุต่างๆ อ่า นักเรียนมาดูรูปนี้นะคะ วัฏจักรของหิน เราจะเริ่มต้นที่รูปของภูเขาไฟก่อน ใต้ภูเขาไฟเนี่ยจะมีของเหลวหนืด เรียกว่าแมกมา เมื่อแมกมาเนี่ยได้ออกมาปะทุอะฮะ ปะทุออกมา เออ ถ้าปะทุออกมาเนี่ยจะเรียกว่าลาวา ซึ่งแมกมาหรือลาวาเนี่ยถ้าแข็งตัวแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหินที่ชื่อว่า หินอัคนีนะคะ ซึ่งหินอัคนีเนี่ยถ้ามันผุพังเนี่ยก็จะกลายไปเป็นตะกอนใช่ไหมคะ แล้วก็ตะกอนเนี่ยเมื่อทับถมกันไปนานๆเนี่ยก็จะเกิดเป็นหินตะกอนนะคะ ดูตามลูกศรสีเขียวใหญ่นะ จากนั้นหินตะกอนเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนนะคะ ความดันหรือปฏิกิริยาเคมีเนี่ยก็สามารถกลายเป็นหินแปรได้ จากนั้นหินแปรเมื่อได้รับความร้อนจากโลกเนี่ยก็จะเกิดการหลอมเหลวกลับไปเป็นของเหลวใต้ผิวโลก เรียกว่าแมกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยไปอ่าคราวนี้มาดูลูกศรอันเล็กนะคะ แมกมาหรือลาวาเมื่อปะทุออกมาเนี่ยแล้วเย็นตัวก็กลายเป็นหินอัคนีใช่ไหม ถ้าหินอัคนีเนี่ยได้รับความร้อนหรือปฏิกิริยาเคมี หรือแรงดันเนี่ยก็สามารถแปรสภาพกลายเป็นหินแปรได้ หรือหินแปรเนี่ยเมื่อผุพังก็สามารถเป็นตะกอน แล้วตะกอนเนี่ยเมื่อทับถมกันไปนานๆก็กลายเป็นหินตะกอนได้ ก็จะเป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยไปค่ะ เรียกว่าวัฏจักรของหินนั่นเอง ภาระงานที่ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนรายละเอียดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะใช้หินหรือแร่ชนิดใดบ้างนะคะในการสร้าง ก็ให้นักเรียนเขียนลงสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ครูตาลก็ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ